สวัสดีครับกับแอดมินแทนนะครับผมกับหวยฮานอยวันนี้นะครับวันที่ 19 มิถุนายนฮานอยวันอาทิตย์นะครับสำหรับช่องแทนเธอมาเดินหวยลาวไทยและฮานอยนะฮานอยพบกันได้ทุกวันนะครับผมสำหรับเมื่อวานนี้ อะไร10เนาะวนไปวนมานะครับผม วันนี้ครับตามกันต่อเมื่อวานเด่นเด่นไม่งดงามวันนี้มารุ้นกันใหม่นะครับผมสำหรับใครที่ติดตามนะครับชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านเลยไปเนาะเอาเป็นว่าขอให้โชคดีแล้วกันสำหรับแนวทางนะครับ3แถวครับวันนี้นะครับแถวแรก02ครับมากัน1346แถวแรกนะครับปกติครับ แถว2ครับ14มากับ0367นะครับพิเศษครับแถว3 VIP นะครับ51มากับ2647แอปแทนขอดึงเด่นรวมนะครับตามไปเลย รวมฮานอยตามไปทุกหน่อย <coughs> มาแล้วหยุดนะครับผมขอดึงเด่น0 1ครับ เมื่อวาน01มารัวและนัวมากนะครับวันนี้ก็ระวังตัวเดิมไว้1001นะ23นะครับ4ครับแล้วก็6นะครับผม0มา01ครับ02 03 04 06นะครับผม1มา12นะครับ13 14 16หลักร้อยวันเสาร์107ครับ วันอาทิตย์ร้อยวันอาทิตย์107นะครับ701ครับ702ครับ703 704 706ครับ712นะครับ713 714 716เน้น ขอเน้น1นะครับวันนี้เน้น1นะครับ1ครับ1มากับอะไรบ้าง10จุดแรกนะครับเมื่อวานนี้นะ ชนนะครับที่ชนเลย4 4กับ6นะครับ14ครับ แล้วก็16ไปไหนล่ะเฮ้ย14นะครับ16เนาะ710ครับ714แล้วก็716สำหรับ หวยฮานอยนะครับฮานอยวันอาทิตย์ที่19มิถุนายนขอให้โชคดี3ตัวแตกมาตรงๆนะครับโชคดีครับ